มาวิเคราะห์ทองวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันนะครับ วันนี้ก็ เอ้ย เมื่อวานนะฮะ เด้งขึ้นเนาะ เด้งแรงแหละ ถือว่าเด้งแรงแหละนะครับ เมื่อวานมีแนวต้านตรงโซน โซนหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งเจ็ด สองศูนย์หนึ่งสาม แล้วผมมองว่า สองศูนย์สองแปด ถ้าทะลุตรงนี้นะฮะ มีโอกาสขึ้น ถูกไหม ตอนนี้อยู่ในโซนของ supply ของ สี่ ชั่วโมงเห็นไหมครับ นี่นี่คือโซน supply ของ สี่ ชั่วโมงนะ ผมตีกรอบโซน supply ก่อน โซน supply โซนนี้ ซึ่งอิงจากเทรนด์เหมือนกัน สี่ ชั่วโมงเทรนด์ลงอยู่ โซนนี้ก็มีโอกาสลงนะ รอ time frame ย่อย หนึ่ง ชั่วโมง เปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลง แล้วมันก็มีโอกาสลง แต่ถ้าทะลุขึ้นมา ถ้าทะลุขึ้นมามีมีสิทธิ์ ถ้าทะลุขึ้นมาแล้วทำ high ที่สูงขึ้นเนี่ย เออ ก็ขึ้นต่อ ช่วงนี้อาจจะเป็น อาจจะมีการเด้งขึ้นแรงๆเนาะ เด้งขึ้นแรงๆ อาจจะขึ้นได้อีกถึงประมาณ หกร้อย กว่าจุดนะครับ โซนเนี้ย แล้วถ้ามันลงมาเนาะ ถ้ามันลงจริงๆ ผมมองว่าถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ซึ่งพูดถึงตรงนี้มันเป็นแนวรับอยู่นะ ที่มันลงมาแล้วเด้งขึ้นเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับอยู่ เป็น high ของ high ของ high โซนนี้ เป็นแนวรับโซนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ดูว่ามันจะเลือกทิศทางไหนนะครับ ตัดสินที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะ ตัดสินที่ หนึ่ง ชั่วโมงเป็น ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงยังขึ้นต่อเนื่องอ่ะ ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงยังขึ้นต่อเนื่อง เราก็จะย่อบายอีกทีหนึ่ง ที่จริงมันก็ยังอยู่ในโซนของ ถ้ามันอยู่ในขึ้นมาแล้วอยู่ในโซนของสามเหลี่ยมเนี่ย มันก็ยังสามเหลี่ยมไซด์เวย์อยู่นะครับ มันก็กวนกวนเราเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้า หนึ่ง ชั่วโมงลงนะฮะ มันก็ต้องทำโลที่ต่ำลง ไฮที่ต่ำลงอีก คือตอนเนี้ยทั้งขา sell ขา buy อ่ะ ก็ เข้าโซนนี้อาจจะ ถ้าเกิดเข้า sell โซนเนี้ยอาจจะเป็นโซนที่ดี แต่ก็ไม่การันตีว่ามันจะลงเพราะว่ามันมีแนวรับ day ตรงนี้นะ ซึ่งทำให้ตรงเนี้ยกวนใจทำให้มันขึ้น ทำให้มองว่าลงได้ไม่สุด ซึ่งตอนนี้ก็ต้องให้หน้างานตัดสินว่า หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน เปลี่ยนไปทิศทางไหนก็คือว่าถ้ามันมีการทะลุ trend line แล้วลงมาอันเนี้ยเราเล่น sell ได้อย่างมั่นใจ ถ้ามีการเด้งขึ้นแล้วทะลุโซนนี้ แล้วมีการย่อแล้วมีแท่งที่แบบว่ากลับตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่อนข้างที่จะเอ่อบอกได้ว่า sell หรือ buy ไม่มั่นใจ ต้องให้ตัดสินอีกทีหนึ่งก็คือว่าให้มันทำรูปรูปแบบลักษณะแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มั่นใจให้มันทำรูปแบบสองแบบนี้ก่อน แล้วถึงจะชัวร์นะครับ เราอาจจะไม่ได้ออเดอร์ทุกวันนะครับ แต่ควรได้ตอนจังหวะที่เราชัวร์จริงๆนะครับ ถึงออกนะครับ ถึงผิดทางก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์แล้วเข้าเนี่ยจะเสียหายกว่านี้นะครับ